สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้าเด้อค่ะเด้อช่องของเฮาให้ไพ่เราเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะ แต่อาจมีส่วนตรงเป็นโชคสงตาสถาไปของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ลองรับฟังรับชมโดยดุลวิเคราะห์วิจารณญาณนะจ๊ะ ฟังเอาม่วนก่อนนะคะ แต่ถ้าอยากตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเป็นของคุณก็ทักมาเบิ่งเป็นการส่วนโตเอาเด้อนะคะ ผู้ใดสนใจสินค้านะคะ แถมดูดวงก็ทักมานะคะ ถ้าผู้ใดอยากดูดวงอย่างเดียวก็เราก็มีโปรนะคะ ตั้งแต่ ห้าสิบเก้า บาทเริ่มต้นยันถึง สองร้อยเก้าสิบเก้า เต็มแม็กซ์นะจ๊ะ เบิ่งตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อนะคะ แต่วงเล็บต้องยอมรับความตรงได้เด้อค่ะเด้อนะคะ เพราะไพ่ขึ้นอย่างไรตอบอย่างนั้นบ่มีคำว่าอวยใจใครทั้งนั้นนะคะ ต้องรับความตรงได้เด้อค่ะเด้อนะคะ มื้อนี้นะคะเข้าใจไพ่เราเรื่องในหัวข้อนะคะ ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาเป็นคู่ soulmate เป็นใครเอ่ยนะคะเข้ามาเบิ่งกันนะคะ มาเบิ่ง energy ของคุณก่อนบ่ว่าคุณสิเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะจ๊ะ ขอดู energy ของคุณก่อนนะจ๊ะ ผู้ใดเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามเคาะกระดิ่งกิ้งกิ้งเผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านเด้อ ถ้าถูกใจสไตล์การอ่านไพ่ของแม่หมอนะจ๊ะ มาขอเบิ่ง energy ของคุณก่อนไพ่ใบแรกคืออะไร Oh my god Eight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณทำงานขมักเขม้นนะคะ เป็นบุคคลที่มีตังค์เก็บเพิ่มพูนแน่นอน มีความมั่นคงในชีวิต มีความมั่นคงในงาน มีความมั่นคงในช่องทางการหาเงิน อยากให้ได้เงินเพิ่มพูนนะคะ หาเงินเก่งเฉพาะทาง อาทิเช่นเทรดหุ้นหรือความรู้ความสามารถโดยเฉพาะทางของคุณนะคะ คุณเป็นคนเก่งอะทำงานเก่งเฉพาะทางนะคะ หรือจะเป็นเกี่ยวกับการทำงานในแบงก์ในแบงก์หรือเทรดหุ้นจังสี่ไปเลยก็ได้จ้า ความอดทนมาเต็มเลย เก็บทีละเล็กทีละน้อยนะคะ มีมากเก็บมาก มีน้อยเก็บน้อย แต่ไพ่ขึ้นแปดเหรียญนี่น่าจะมีเก็บเยอะนะจ๊ะ เก็บมากกว่าใช้อะค่ะ หาเก่งนะคะ จัดไปค่ะทุกคน ขอให้รวยนะ รวยแล้วรวยอีกว่าสั้นนะคะ โฟกัสเรื่องเงินเป็นหลักธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ ขอให้มีเงินเต็มบัญชีเด้อนะจ๊ะ มาขอไปต่อจะเป็นยังไงอีก โอ้ Three of Swords เจ็บกระดองใจ คุณน่าจะเจ็บเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ การเงินบ่ดีบ่เป็นหยังนะคะ เอ้ยบ่แม่นความฮักบ่ดีบ่เป็นหยังจะว่านะเว้าผิดขอประทานอภัยนะคะ อ่า การเงินดีอย่างเดียวความฮักบ่ดีก็บ่เป็นหยังค่ะบ่มีเงินนะคะ ตายนะคะ แต่ถ้านะคะ ความรักบ่ดีบ่โฟกัสก็บ่เป็นหยัง แต่ถ้าสมมุติบ่มีเงินนะคะ ตายอย่างเดียวนะ มีคนเดินออกจากความสัมพันธ์ไปแม่นบ่มีรักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนรักที่บ่เติมเต็มนะคะไพ่ขึ้นสามดาบคือการที่เขาหันหลังให้จะให้คุณไปเพราะว่า ตัวคุณเองอาจจะเขาอาจจะไม่ตรงสเปคคุณ หรือเขาอาจจะมีหลายคนหรือคุยหลายคนแล้วไม่เลือกคุณก็เป็นไปได้หรือ พอบทเขาจะเลือกคุณ แต่คุณรับไม่ได้ที่เขามีสองมีสามก็เป็นไปได้เหตุผลแตกต่างของแต่ละคู่บ่คือกันนะจ๊ะ คู่ของเจ้าเป็นแบบไหนบ่ฮู้เพราะสามดาบขึ้นมา Three of Swords ธาตุลม มิถุนตุลกุมบ่งบอกถึงการเจ็บเกี่ยวกับเรื่องความหักว่าสั่นนะจ๊ะ โอ้ยคักเนาะมาขอไปต่อจ้าเป็นยังไงอีก ขอดูนะคะไพ่ขยาย Three of Swords Oh my god Six of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเป็นคนใจบุญน่ะ คุณให้คนทุกคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ เป็นคนใจบุญเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รักใครรักด้วยเมตตาจิตนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่ลำบากเข้ามาในขอความช่วยเหลือถ้าที่คุณช่วยได้นะ คุณก็จะเหลือเฟือเห็นไหมเพราะคุณเป็นคนที่ให้มาเยอะกว่าขอคนอื่น คุณแทบจะขอใครบ่ได้เลยนะจ๊ะ คุณให้อย่างเดียวค่ะ ชีวิตคุณก็เลยมีแต่ความรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเนาะการเงินดีความรักไม่ดีไม่เป็นไรนะ เพราะความรักคุณอาจจะไม่ได้มีเวลาไปวิ่งตามขนาดนั้นก็ได้นะคะ เขาอาจจะคิดว่าคุณไม่มีเวลาให้ก็ได้ ไปโฟกัสคนอื่นหลายกว่าเจ้าของกว่าเขาก็เป็นไปได้เด้อนะคะ แต่หกเหรียญนี่คุณคนใจดีนะนะคะ พร้อมเป็นคนที่คอยซอยเหลือคนอยู่เสมอ แต่คนคนรักของคุณอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะจ๊ะธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ เป็นคนใจบุญชอบทำบุญชอบสร้างบารมีเงินเหลือเฟือค่ะ เห็นไหมยิ่งทำยิ่งมียิ่งรวยนะคะทำงานสายบัญชีพ่อค้าแม่ค้าได้หมดค่ะ หรือสายงานใดก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นคนใจบุญน่ะ เจาะจงสายเดียวบ่ได้ดอกค่ะนะ หาเงินเก่งนะหลายช่องทางนะคะ มาขอไปต่อค่ะเป็นยังไงอีก โอ้โห Ten of Swords นะคะ เจ็บเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เป็นคนใจบุญแต่เจ็บกับเรื่องความรัก รักเขามากเกินไปนะคะ แต่ไม่แต่ความรักไม่เคยสมหวัง คุณเป็นคนใจดีใจบุญนะคะ แต่ความรักไม่เคยสมหวังมันย้อนแย้งกันแม่นบอกนะคะ ความรักมันคือคนสองคนอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ปรารถนาดีให้เขาเสมอเนาะ แต่เขาไม่ได้อยากได้ความปรารถนาดีจากคุณอ่ะ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับความดีนะคะ ความรักต้องบอกเลยนะ ความรักไม่เกี่ยวกับความดี คุณให้เขามาก แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากได้นะเขาก็อาจจะคุณอาจจะอยากให้เขาดีเหมือนคุณ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากจะดีเหมือนคุณ ก็เป็นไปได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วความรักคือการดีไม่ได้ช่วยให้ความรักดีขึ้นเด้อค่ะเด้อนะ แต่คุณเจ็บนะคะ คุณเจ็บนะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเรามาดูต่อสิบ สิบ สิบดาบ Ten of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมบ่งบอกถึงการที่ตอนนี้คุณเจ็บมากเลยเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ แต่เรื่องการเงินดีนะคะ แปลกนะคะ เมื่อไหร่คนเรามันไม่มีอะไรพร้อมไปทุกด้านนะ ได้เรื่องเงินความรักไม่ดีอ่ะ แต่ก็บ่เป็นอย่างคุณยังบอกว่าบ่มีบ่มีเงินตายแต่ความรักบ่ดี บ่โฟกัสกับว่าเป็นอย่างประมาณนั้นนะจ๊ะมาขอไปต่ออีกสักสามใบนะคะ คุณสิเป็นอย่างไร energy ของคุณเป็นอย่างไรอีกว่าสั่นบ่รู้นะจ๊ะ โอ้โห คุณน่าจะเดินออกจากความรักมานะคะ Eight of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะ คุณน่าจะเดินออกจากความสัมพันธ์ รักที่ไม่เติมเต็ม รักที่ทำให้คุณนะคะ อาจจะเป็นรักพี่เสียดายน้อง เลือกคุณไม่ได้ มีหลายคน มีหลาย choice ก็เป็นไปได้นะคะ รักที่มีความทำให้คุณมีความรู้สึกว่าไม่เลือกคุณสักทีก็เป็นไปได้ คุณก็เลยเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่คุณก็ไม่อยากเดินออกมาหรอกค่ะ แต่เขาอาจจะไม่เห็นค่าคุณ เขาอาจจะเลือกไม่ได้ เขาอาจจะมีหลายคนหรือด้วยฐานะอะไรใด ๆ อันนั้นเป็นแค่เหตุผลนะคะ หรือเคมีไม่ตรงกันเขาอาจจะชอบ one night stand หรือมีหลายคนในเวลาเดียวกันแต่คุณไม่ชอบไง ก็เลยไปนำกันบ่ได้นะจ๊ะนะไม่มีใครผิดใครถูกเด้อค่ะเด้อเพราะความรักคือการหาจิ๊กซอว์ที่เหมือนกัน คนที่เหมือนกันต้องมาอยู่เท่าด้วยกันเท่านั้น ถ้าเมื่อไหร่คนสองคนบ่คือกันก็ไปนำกันบ่ได้จ้านะคะมาขอไปต่อจ้ะขอไปต่อนะจ๊ะเป็นยังไงอีกว่าสั้นนะคะ Eight of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำสายกันกินนะทำด้านอาหารเครื่องดื่มได้หมดนะ อันนี้คืออะไรโอ้โห The Star นะคะ ตอนนี้คุณดวงดีแล้วนะจ๊ะ หลังจากเดินออกจากความสัมพันธ์ ตอนนี้คุณโสดสวยดูดูดีมีเสน่ห์โสดโสดสวยดูดีมีเสน่ห์ออร่าจับนะคะ จับคักจับแน่ไผๆก็รู้จัก ผู้ใดก็อยากฮู้จัก ผู้ใดก็มีความรู้สึกว่าคุณเสน่ห์แรงเหตุงานก็รุ่งพุ่งแรงแซงทางโค้งนะจ๊ะ ดวงดีดวงเด่น มีแต่คนรู้จัก มีแต่คนจับตามองหลังจากที่สูญเสียเรื่องความรัก หลังจากสูญเสียสิ่งต่างๆ หรือสูญเสียญาติพี่น้อง สูญเสียคนในครอบครัวหรือสูญเสียการสูญเสียทุกด้านว่าสั่นหลังจากสูญเสียมานะคะ คุณก็มาลุยโฟกัสเรื่องการงาน โฟกัสเรื่องการเงินโอ้โหพัฒนาตัวเอง ความสวยออร่ามา ความหล่อออร่ามาจัดเต็มเลยค่ะ The Star ราศีกุมภ์นะคะ เป็นเป็นคนที่ทำงานด้านสาย organ organize ได้หมดเด้อค่ะเด้อบอกว่าสิออกแบบดีไซน์ต่างๆ ได้หมดนะคะ ออกแบบสวนยังสี่นะคะ หรือก่อสร้างไปเลยก็ได้นะจ๊ะ ขายอะไรก่อสร้างก็ดีค่ะ หรือนะคะ ของสวยของงามได้หมดจ้านะคะ มาขอไปต่อจะเป็นยังไงอีก ขอเบิ่งแหน่ Oh my god Death ไพ่ใบนี้ Death Rebirth จบสิ้น แต่ใช้ไร จบแล้วดีนะ จบแล้วดี Death ปกติ Death จะไม่มองไม่เห็นช่องทางมีแต่มืด สนิทนะคะ Death สำรับนี้ เปิดช่องทาง เปิดลู่ทางเคลียร์ energy ที่ไม่ดี energy ดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ ความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ต่อจากนี้คุณจะรับแต่สิ่งดีๆ ต่อจากนี้คุณสิได้แต่แนวดีๆ ต่อจากนี้คุณสิได้แต่สิ่งดีๆหล่นทับคุณวสันนะคะ เหมือนนะ ไม่มีอะไรที่ด่างพร้อยเลยค่ะ ชีวิตของคุณต่อจากนี้เลือกได้นะคะ ต่อจากนี้เลือกได้อะไรไม่ดีจะไม่เอาเข้ามาในชีวิตเลย Death Rebirth นะเนี่ย Death Rebirth เห็นไหมเพราะปกติถ้า Death เนี่ยโอ้โหจะแบบมืดสนิทมิตรสหายแต่ Death สำรับนี้ต้องบอกว่าสุดยอดเหมือนขึ้นสวรรค์เลยว่าสั่นนะคะ ชีวิตคุณคุณเหมือนอีก chapter หนึ่งไปเลยจ้านะคะ เพราะฉะนั้นผู้ใดมาเคาะพอคลิปนี้การสูญเสียที่ผ่านมาไม่ว่าจะสูญเสียด้านใด โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ ต่อจากนี้คุณสิเลือกได้เลยค่ะ คุณสิเอารวยเอาจนเอาเอาฐานะขนาดใดหรือจะเอาคนเคมีแบบไหนได้หมดจ้าชีวิตคุณเป็นผู้เลือกแล้วจ้ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาขอไปต่อขอดู energy ของคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เป็นเช่นไรมาเบิ่งแน่ว่าสั่นขอเบิ่งแน่ เป็นเช่นไรขอดูหน่อยนะจ๊ะ Death ราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกทำงานด้านนะเกี่ยวกับคุณหมอเป็นคนดวงดีดวงแข็งอะค่ะทำงานด้านจิตอาสาได้ดีนะคะ มาขอไปต่อเด้อนะคะ เป็นยังไงอีกของคนที่จะเข้ามาไพ่ใบแรก Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นคนที่มี passion ในงานนะคะ passion ในการเรียนรู้ passion ในกระตือรือร้น เป็นคนที่มีไฟแฮงอะในการทำมาหากินนะคะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานหรือกำลังเริ่มเรียนรู้งานใหม่ๆ สิ่งใหม่ ๆ หรืออยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ เรียนรู้โปรเจกต์ หรือเป็นคนที่มีไฟอยู่เสมอในการทำงานนะคะ Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะวัยเรียนวัยทำงานวัยวัยที่กำลังทำงานอยู่เป็นไปได้หมดนะจ๊ะ คนร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสมี passion สูงเรียนรู้ไม่จบไม่สิ้นประมาณนั้นนะคะ ลักษณะนะคะ พูดเก่งมี passion นะจ๊ะ มาขอดูขยายนะจ๊ะไพ่ใบนี้ อือหือ Five of Wands ธาตุไฟนะคะ คนที่มีประเด็นกันไหมไพ่ใบแรกขึ้นคือหนึ่งคนที่มีประเด็นไว้ดี คนที่มี passion ในการทำงาน คนที่บ้างาน คนที่อ่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ คนที่มีประเด็นกันกับคุณ คนนี้คนใหม่ได้ไหมได้ค่ะ คนใหม่คนที่บ้างาน คนที่โฟกัสเรื่องงานมาเป็นหลักเป็นคนใหม่ก็ได้คนเก่าก็ได้นะคะ ใครได้มาเจอคลิปนี้เป็นสองกรณีนะทั้งใหม่และเก่านะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่บ้างานมาเป็นหลักนะคะ ชอบการเรียนรู้ไม่หยุดไม่สิ้นนะจ๊ะ ประมาณนั้น ขอต่อค่ะ Oh my god นะคะ The Devil เป็นคนที่บ้า บ้า บ้าในสิ่งลี้ลับ บ้าในสิ่งที่ ไม่ค่อยทำถูกทำนองคองธรรม เป็นคนที่โฟกัสสิ่งใดแล้วถ้าทำไม่สำเร็จจะไม่หยุดเลยค่ะ แต่เป็นคนถ้าได้เรียนรู้เรียนสุดติ่งกระดิ่งแมวรู้แบบสุดๆนะคะ แต่ชอบชอบชอบทำงาน dark dark นะคะทำงานเกี่ยวกับสายที่ต้องต้องไม่ค่อยเคลียร์งานกลางคืน งานขายของเกี่ยวกับ สีภาเหนียหนีภาษียักหน่อยนึงอะค่ะ ดักดากบอกเคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ลบลบซ่อนๆนะคะ ประมาณนั้นนะคะ มาขอไปต่อจ้ะเป็นคนที่ชอบเรื่องอบายมุขนะคะ ประมาณนั้นนะจ๊ะอะแต่เป็นต่างชาติได้ไหมได้นะ เป็นคนต่างชาติเป็นคนที่มี passion สูง เป็นคนที่อาจจะเคยมีประเด็นกับคุณแล้วหยุดนิ่งนะ อยากกลับเข้ามาอยากขอโอกาสอยากพูดอยากคุย แต่ตอนนี้นิ่งไปเลยทั้งรักทั้งหลงแต่ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ทั้งถ้าเป็นคนใหม่ก็เป็นคนใหม่ใช้ไรเลยเป็นคนบ้างาน เป็นคนที่มี passion ในการทำงานนะคะ แต่ถ้าเป็นคนเก่าคนที่คุยคุณคุยอยู่แล้วคุณคนที่คุณนิ่งไป คนที่คุณไม่พูดด้วย คนที่คุณไม่ให้ค่าคนที่คุณไม่สนใจ หรือกลับกันกระไดเดอร์นะจ๊ะ Four of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมแร่เหล็ก แร่อลูมิเนียมทั้งใหม่และเก่านะคะ ไม่รู้ว่าคุณจะเลือกใหม่เลือกเก่า ไม่รู้มีทั้งสองคนนะคะ มาให้เลือกนะคะ มาขอไปต่อจ้าเป็นยังไงอีก Oh my god Ten of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกคนที่คุณเคยรู้จัก ยังไงก็ไม่ปล่อยคุณไปแน่นอน เพราะคิดว่าคุณเป็นคนในครอบครัว แต่ถ้าเป็นคนใหม่ คนใหม่ก็สิอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิต แล้วมีลูกมีครอบครัวมีทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถทำให้คุณก้าวต่อไปในอีก step หนึ่งหรือสามารถแต่งงานได้ ถ้าเป็นคนใหม่นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทำงานด้านการเกษตรทำงานด้านออนไลน์ต่างๆ ได้ดีจ้านะคะ มาเบิ่งต่อจ้า โอ The Fool นะคะ เป็นคนรักอิสระเสรี ถ้าหากเป็นแฟนคุณเป็นคนรักของคุณนะ คนเก่า เป็นคนที่ชอบรักอิสระเสรีอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำอยากทิ้งคุณตอนไหนก็ทิ้ง อยากหายก็หาย อยากมาก็มาประมาณนั้นนะคะ ขอดูหน่อยซิว่าคุณจะไปต่อหรือพอส่ำนี้นะคะ The Fool แต่ถ้าเป็นคนใหม่ก็รักอิสระ เพราะยังไม่มีคู่ไม่แปลกนะจ๊ะ เพราะยังไม่ได้มีใครมากำหนดกฎเกณฑ์ ไม่แปลก แต่ถ้าเป็นแฟนคุณแล้วคู่คุณแล้วนะคะ มักอิสระเสรีไปเรื่อยอยู่ตัวคนเดียวแล้วมีอย่างคู่บ่ต้องมีจ้ะนะคะ ถ้ามี feel แบบนี้นะคะบ่ต้องมีจ้ะเนาะปล่อยเป็นอิสระไปเลยนะจ๊ะ มาขอต่ออีกค่ะ โอ้โห Five of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมเป็นคนที่มีความขัดแย้ง เป็นคนที่เอาแต่ใจ เป็นคนที่มีมีมุมานะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง ฉันต้องการในสิ่งที่ฉันทำเท่านั้น ใครก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวฉันได้ประมาณนั้น ฉันอยากทำอะไรฉันทำ ถ้าฉันได้ตั้งเป้าแล้ว ต่อให้คุณคนรอบข้างสอบมาสอบกันแล้วแต่ แต่ฉันจะทำ ฉันชอบแบบนี้แล้วไงครับแบบประมาณนั้นแล้วไงคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงอะค่ะนะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องปล่อยเด้อนะถ้าใครมีคู่แบบนี้นะคะ ไม่ได้ปล่อยให้เลิกกันความหมายคือปล่อยให้เขาทำตามใจเขาอะค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนเขาไม่ได้ต้องเปลี่ยนที่ตัวคุณนะคะ เปลี่ยนใครบ่ได้ดอกค่ะ ต้องเปลี่ยนที่ตัวคุณเท่านั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อรู้ว่าเขาเป็นเช่นไรก็ต้องปล่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเรามาดูกันนะคะ คุณจะเลือกคนใหม่หรือคนเก่า แม่หมอไม่รู้หรือคุณไม่เลือกใครเลยก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าไพ่บ่งบอกถึงการที่ตอนนี้ คุณเป็นคนเลือกได้ คุณเป็นคนเลือกได้ คุณจะเลือกหรือไม่เลือกหรือเผลอๆคุณอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าไพ่บ่งบอกถึงการที่คุณรักอิสระและคุณใช้ชีวิตโสดหลั่นล้าใช้ชีวิตแบบมีความสุขมีออร่านะจ๊ะ ใครๆก็อยากเข้าใกล้แต่ไม่เลือกใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่า R The Star รวมกับ The Death สำรับนี้คือ Energy Clear นะคะ มาขอดูแนวโน้มของคุณหน่อย คุณอยากจะมีความรักอีกไหมเนี่ย จริงๆแล้วไพ่บ่งบอกจริงคุณก็ยังรักคนเก่าอยู่นะ รักคนเก่าอยู่ แต่ถ้าไปกับคนเก่าก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมคุณก็เลยหยุดนิ่งอยู่กับตัวเองใช่ไหม เพราะไพ่ขึ้นอยู่กับความทรงจำอยู่กับสิ่งที่เก่าๆอยู่เลยนะคะ Six of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร แต่ถามว่าให้คุณ take action ไหมขอดูหน่อยซิคุณไม่ take action ค่ะ ต่อให้คุณรัก คุณก็ไม่ take action เพราะคุณถือว่ามันไม่ตอบโจทย์นะคะ การที่จะให้ค่าใครสักคนหนึ่ง คุณก็มีความรู้สึกว่าเขาคู่ควรหรือเปล่า เก็บไว้ในใจประมาณนั้นนะ ต่อให้รัก แต่เขาไม่คู่ควรจะได้รักที่ดีจากคุณ คุณเข้าใจธรรมศาสตร์นะคะ คุณก็เลยไม่พูดด้วย ต่อให้เขามาอ้อนวอน ต่อให้เขามางอนง้อ ต่อให้เขา เพราะพฤติกรรมของเขามันไม่ได้เป็นเสมอต้นเสมอปลาย คุณอาจจะเป็นคิดอย่างนั้นก็ได้ คุณอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ เขาไม่ได้ทำตัวให้ดูเสมอต้นเสมอปลาย อยากมาก็มา อยากหายก็หาย ก็บ่รู้ว่าจะไปต่อเพื่อหยัง คุณก็เลยคิดว่าจะไปกับคนใหม่มากกว่านะจ๊ะ น่าจะประมาณนั้นนะ ขอไปต่อเห็นไหม ความรักมันล้มไปแล้วอะ คุณไม่เอาแล้วอะ ใจคุณมันไม่เอาแล้วอะ ใจคุณไม่สนใจ ใจคุณไม่แคร์แล้วอะ ต่อให้คุณรักแต่พฤติกรรมมันไม่ได้อะ <laughs> พฤติกรรมมันไม่ได้นะคะ พฤติกรรมคนคู่กรณีของคุณกลับมาก็เหมือนเดิม คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า โอ้ my god ฉันขอเบรกดีกว่าประมาณนั้นนะจ๊ะ ความคิดคุณนะ ตอนนี้เรามาดูคู่กรณีทั้งใหม่และเก่านะจ๊ะ ขอดูหน่อย ทั้งใหม่และเก่าของคุณคิดจังไดบโรนะจ๊ะ อ่ะ โอ้โห อยากไปต่อในความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณดูดีมีเสน่ห์เหลือเกินนะจ๊ะ ยิ่งไม่ให้ค่ายิ่งอยากได้นะจ๊ะ ยิ่งไม่ให้ค่ายิ่งอยากได้ยิ่งไล่ล่า อ่า เบิ่งเอาเด้อ เป็นเรื่องธรรมชาติเมื่อไหร่ไม่อยากได้ก็ยิ่งไล่ล่าเมื่อไหร่นะคะ คุณไม่ให้ค่ากลับอยากได้ นั่นแหละค่ะ เป็นเรื่องปกติของความรักว่าสั้นนะจ๊ะ ก็ถามว่าปกติทุกคนไหมก็ไม่ทุกคนเด้อ กรณีของแต่ละคนกับบ่คือกันนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ดุลวินิจวิเคราะห์วิจารณญาณนะจ๊ะทุกคนนะ เพราะว่าแต่ละท่านถูกกระทำไม่คือกันนะคะ หรือบางท่านก็ราบรื่น บางท่านก็ไม่ราบรื่น บางท่านก็ซ้อนหนึ่งซ้อนสามซ้อนสี่ซ้อนห้านะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนบ่คือกัน แต่ความรักนะคะ เราบังคับใครบ่ได้ อันดับแรกบังคับตัวเองนะจ๊ะทุกคนมาขอเบิ่งต่อนะคะสิเป็นยังไงอีกว่าสัตว์ เขาอยู่ในจุดที่สบายนั่งนิ่งๆก็มีแต่คนเข้าหา นั่งนิ่งๆก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะ ทั้งใหม่และเก่านะคะ ดูดีทั้งคู่ค่ะ หน้าตาดีหล่อเหลานะคะ มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนเจ้าชู้กริ้มกลุ่มชอบดื่มชอบเที่ยวชอบ drink ชอบสังสรรค์ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนกันนะคะกลับเอาเด้อนะคะ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้กลับเอาเป็น vice versa ได้ค่ะนะคะ มาขอเบิ่งต่อนะจ๊ะเป็นยังไงอีก อันนี้ทำงานด้านสายการกินได้ทั้งหมดนะคะ ทั้งทั้ง Eight of Cup ทั้ง King of Cup นะคะ เป็นสายการกินเครื่องดื่มนะเปิดร้านบาร์เบียงสิก็ได้จ้ะนะคะ เห็นไหม Seven of Pentacles รอการติดต่อ รอการจะ take action รอการจะ พัฒนาความสัมพันธ์ อาจจะรออะไรสักอย่างอาจจะรอให้คุณเย็นลงก็ได้ อาจจะรอให้คุณให้อภัย อาจจะรอให้คุณ ใจเย็นลงก็เป็นไปได้นะจ๊ะทุกคน มาขอไปต่อขอดูแนวโน้ม ความสัมพันธ์ของขอคุณสองใบ คุณจะเปิดโอกาสให้ใครใหม่หรือเก่ามาเบิ่งกันนะคะ แต่ไพ่ขึ้นคุณยังมีความเจ็บกับคนเก่าอยู่เลยเนาะนะคะ มาขอไปต่อจ้ะ อันนี้คือนะคะ โอ้ Queen of Wands คุณโฟกัสความมั่นคงมากกว่า คุณไม่ได้ให้ค่าใครนะคะ คุณไม่สนใจความรักอะประมาณนั้นนะคะ Queen of Cup Queen of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเห็นไหมคุณโฟกัสความมั่นคง คุณโฟกัสชีวิต คุณโฟกัสความสุขของคุณ ไม่มีไม่มีความรักแต่การงานดีการเงินดีประมาณนั้นนะจ๊ะ โอ้โห Queen of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู พลังงานคุณเหลือล้นอะ Energy มีแต่ดึงดูดคนเข้ามาในชีวิตประมาณนั้นนะจ๊ะ โอ้โห my god Oh my god the อ่า the world นะ คุณเกิดวันเสาร์ไหม The world นะคะสำเขียนหนังสือไม่ค่อยชัดเจนนะ แสงไฟก็ไม่ค่อยมีนะจ๊ะ ขอประทานอภัยถ้าอ่านว่าคล่องแคล่วว่องไวนะคะ The world คุณเกิดวันเสาร์ไหม คุณเป็นคนที่ ผ่านโลกหลาย ผ่านโลกโซเชียล สังคม เจนโลกอะค่ะนะ รู้ทันคนนะ ไพ่บ่งบอกถึงเห็นไหม ดินน้ำลมไฟคุณควบคุมได้หมด คุณเกิดวันเสาร์ไหม The world คุณรู้ทุกเรื่อง คุณรู้ทันคนน่ะ คนมาไม้ไหน คนเข้าคุณยังไง คุณมาคนมาจริงใจ บอกคุณเป็นคนจริงใจนะ คนวันเกิดวันเสาร์เป็นคนจริงใจ รักใครรักจริงนะคะ โอ้โห ให้ให้สุดตัวและหัวใจถ้าได้รักผู้ใดแล้วเด้อค่ะเด้อคนเกิดวันเสาร์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้คุณโฟกัสที่ความมั่นคง อยากได้หลักทรัพย์ อยากได้การเงิน อยากได้มีฐานะมั่นคง โฟกัสความมั่นคง ไม่ได้ให้ค่ากับความรักเลยนะคะ แต่ถามว่าคุณเปิดไหม เปิด ถ้าใครคนนั้นจริงใจ คุณจะดูคำว่าจริงใจหรือเปล่า จริงใจหรือเปล่า จริงใจไหมเอ่ย คุณจะถามคำนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากได้คำว่าจริงใจ คุณต้องรู้จักคำว่าให้จริงใจคนอื่นก่อนนะคะ การที่เรา คนที่ก็มีนะคะ บางคนรู้ว่าคนนี้จริงใจแต่ก็ไม่ได้ให้ค่า อันนั้นก็ไม่คู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ทันไงคะ ถ้าไม่ให้ค่ากับคนที่ไม่ได้ให้ค่าคุณเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเกิดวันเสาร์ไหม หรือคนทำงานต่างชาติพูดได้หลายภาษาหรือโลกออนไลน์ไปเลยก็ได้จ้านะคะ เก่งภาษานะคะ ได้ได้หลายภาษาลาวไทยกลางได้หมดนะคะ มาขอเบิงนะคะ ตอนนี้ขอดูแนวโน้มคนที่ อยากจะได้คุณเหลือเกินทั้งใหม่และเก่าเนี่ย ลักษณะเขาจะบ่งบอกจังใดแน่นะคะ มาขอเบิงแน่ ขอดูแน่ว่าเป็นเส้นไร โอ้ my god คนที่คุณ คุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้ว คนที่คุณรู้จักแล้วนะคะ เขาอยากแต่งงานอยากกลับมาอยากขอโอกาสยังคิดว่าคุณเป็นครอบครัวอยู่นะ เขายังคิดว่าคุณยังใช่ครอบครัวเขาอยู่นะ ไม่ว่าจะเหตุผลใดเขาก็ยังจะกลับมาหาคุณอีก และคุณก็ยังพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เขาเขาคิดอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่นะคะ คนใหม่ก็อยากจะขอคุณแต่งงานได้เป็นครอบครัวแบบนี้เลยว่าสันนะ Ten of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำสายการกินเครื่องดื่ม อาหารการกินในครัวเรือนได้หมดจ้านะคะ เสื้อผ้าเด็กได้นะจ๊ะ มาขอเบิ่งอีกหนึ่งใบนะคะ อันนี้คืออะไร โอ้โห my god Knight of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะ โอ้ ชอบทำตัวอยู่คนเดียว รักอิสระเสรีมีครอบครัวแต่รักอิสระเสรี หรือเป็นหนุ่มโสดชอบนะ อยู่นิ่งๆคนเดียวเป็น introvert ได้อะค่ะ ประมาณนั้นนะคะปัจจุบันมาเบิงขอพอยสุดท้ายเด้อค่ะเด้อว่าจุดจบที่คุณจะเลือกเนี่ย คนใหม่หรือคนเก่าหรือคุณไม่เอาอะไรใครเลยนะ ขอแค่ใบเดียวพอนะคะ ใบเดียวพอ อยากรู้คือกันนะจ๊ะว่า อันนี้ไม่รู้นะคะ โอ้โห ฉันบ้ากับงาน ฉันบ้ากับงาน ฉันแต่งกับงานค่ะนะคะว่าเอาไผเลยค่ะ ผลสรุปสุดท้ายแล้ว คุณไม่ได้ให้ค่าใครเลยนะคะ ใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ คุณไม่ได้สนเลย ตอนนี้ชีวิตคุณปวดหัวกับงานกับพอแห้งแล้วนะจ๊ะอ่ะขออีกหนึ่งใบนะจ๊ะ แล้วขอเดี๋ยวขอดูใต้สำรับ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะจ๊ะ โอ้ my god the lover แต่จริงๆแล้วคุณจะได้คู่นะ ยิ่งคุณไม่ให้ค่าแต่เขาจะวิ่งตามนะ คนที่คุณปวดหัวด้วยก็เป็นไปได้นะ คนที่คุณมีประเด็นก็เป็นไปได้นะ คนที่คุณรักวัยเดียวกันก็เป็นไปได้นะคะ คนที่เคมีที่ทำให้คุณปวดหัวก็เป็นไปได้ เพราะว่า Knight of Wands เป็นไพ่ที่ปวดหัวเกี่ยวกับถ้าขยายกับความรักก็จะเป็นเป็นคนที่คุณมีประเด็น เป็นคนที่ทำให้คุณปวดหัวบ่อยๆ เป็นคนที่ทำให้คุณเครียดบ่อยๆอะค่ะ ประมาณนั้นนะจ๊ะ มาขออีกหนึ่งใบนะคะ หรือเป็นคนที่บ้างานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกันกับคุณประมาณนั้น ขอหนึ่งใบนะจ๊ะนี่คืออะไรนะคะ ถ้าเป็นคนใหม่เลยได้ไหม Page Page of Pentacle นะ เป็นคนใหม่ได้เลยค่ะ ก็เป็นคนใหม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ละคนคือกันเดินนะคะ มีสองประเด็นนะคะ คนที่คุณโฟกัสก็คือตอนนี้คุณยังไม่เลือกใคร คุณไม่เลือกผู้ใดเลยนะจ๊ะ คุณยังมีความรู้สึกว่าฉันยังใช้ชีวิตลันล้าเกี่ยวกับงานนะคะบ่ได้ให้ค่ากับใครยังเจ็บกับคำว่า อยู่กับตัวเอง เยียวยาตัวเอง รักษาตัวเองทำงานและโฟกัสโปรเจกต์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะ คุณสิอยู่นิ่งๆ คุณบ่เฮ็ดหยังเลยค่ะ ผู้ใดผู้ใดอยากจะรักคุณก็ต้องไล่ล่าคุณเท่านั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณเลือกเอาเลย ตอนนี้คุณเป็นผู้เลือกของแท้นะจ๊ะ คุณจะเลือกเอาใหม่หรือเก่าอ่ะขออีกหนึ่งใบละจ้ะ ว่าสิเป็นเส้นไร อันนี้คือ Justice Oh my god คนที่ขอคุณแต่งงานเท่านั้น ราศีตุลนะคะ คนที่จะเข้ามาใครก็ได้ไม่ว่าใหม่หรือเก่า คนนั้นต้องเข้าตามตอกออกตามประตูนะจ๊ะ ใครที่สิเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ใต้สำรับนะคะ ขอนะ ใต้สำรับนะคะทุกคนนะ เห็นนะ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคนไหน ที่เข้ามาในชีวิตคุณได้ต้องเข้าตามตอกออกตามประตู สามารถโชว์สังคมโลกได้ว่าเราแต่งงานกัน มั่นหมายจดทะเบียนหรือนะคะ ถึงขั้นได้แต่งงานเลยก็เป็นไปได้นะจ๊ะ คุณถึงจะเลือกคนคนนั้น ตอนนี้คุณให้กาลเวลาดูว่าใครที่จะจริงจังและชัดเจน ต้องเปิดประกาศให้โลกรู้ว่าคุณสองคนเป็นคู่กันเท่านั้น ถ้าไม่คุณก็ไม่เอา เพราะนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงสูสีสูสีเด้อสิเอาผู้ใดนะคะ คนนั้นต้องชัดเจนเท่านั้นไม่ไม่เป็นของเล่นนะคะ ไม่เล่นเกมไม่เล่นอะไรใด ๆ ที่อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวโพนะคะ แต่ถ้าเป็นคนเก่าก็ไปเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยอยากเข้ามาก็ต้องชัดเจนก็ต้องต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าว่าร้อยเปอร์เซ็นต์กับไปหนาประมาณนั้นนะคะโอ้ชัดเจนนะคะ คุณเป็นคนที่ชัดเจนในชีวิตจริง ๆ นะคะ ขอใครที่ได้มาเจอคลิปนี้ขอให้สุขสมหวังขอให้ได้ดังใจนึกตามที่ไพ่ขึ้นมาเลยนะ เพราะว่าไพ่บ่งบอกถึงการที่คุณจะดูว่าใครจะชัดเจน เท่านั้นใหม่ก็ได้เก่าก็ได้จ้านะคะ มาขอเบิ้งสิได้แต่งงานสำหรับนี่สิได้แต่งงานบอมาว่าสั่นว้าว romantic feeling คุณจะได้กลับมาอ้อนกันอีกครั้งหนึ่งว่าสั้นนะจ๊ะ อันนี้คืออะไร โอ้ reconciliation นะคะ ก็คือคนรักเก่านะคะ จะกลับมาว่าสั้นนะ แต่เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดึงดูดนะคะ forget forgiving and learning นะ ลองให้โอกาสและเรียนรู้กันใหม่ค่ะทุกคนนะ เพราะว่านะคะ แล้วแต่โชคชะตาเรากันไม่ต้องเว้าหลายเจ็บคอเนาะ เพราะว่าอาจจะรอดูซิว่าคนเก่าของคุณจะชัดเจนมากน้อยแค่ไหน จากที่มามาหายจากที่เอาแต่ใจตัวเองจากที่รักตัวเองไม่ให้ค่าคุณหรืออะไรใดๆเหตุผลหนึ่ง สอง สามหรือว่าชัดเจนหรือมีหลายคนโตเลือกหลายเอียงก็ว่ากันไปนะคะส่วนคนใหม่นะคะก็จีบคุณก็รอดูคุณก็ต้องให้ข้อสอบเพราะฉะนั้นอาจารย์เชื่อว่าทุกคนจะมีข้อสอบให้กับคู่รักให้กับคนรักให้กับคนที่คุณเข้ามาจีบคุณคุณจะรู้ว่าจะทำยังไงในความสัมพันธ์จะให้ทุกอย่างเป็นไปตาม step นะคะคุณรู้ว่าจะทดสอบอย่างไรนะคะอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีข้อทดสอบให้กับคนรักของคุณใครได้มาเจอคลิปนี้คุณให้ทดสอบแล้วใครคนนั้นนะคะที่ทำตาม step คุณได้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามและสามารถมั่นหมายและขอคุณแต่งงานได้คุณเลือกคนนั้นคุณไม่ได้แคร์คำว่าคนเก่าคนใหม่นะจ๊ะขอทุกคนโชคดีคนเสน่ห์แรงอย่างคุณนี่เนาะโอ้โหสุดยอดนะจ๊ะยกนิ้วให้ค่ะเพราะฉะนั้นใครมาใครมาพอคลิปนี้นะคะนี่คือโชคชะตาของคนที่จะได้คู่ soulmate ที่สามารถได้แต่งงานกันเท่านั้นนะคะและอยู่กันยืดยาวนะจ๊ะใครได้มาเจอคลิปนี้ขอให้โชคดีอาจารย์หนึ่งคนขอกดน้อมรับนะจ๊ะ energy นี้นะคะผู้ใดเป็นคนใหม่ขอมือฝากกดติดตามก็กระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นแรงบันดาลใจผู้ใดอยากดูดวงนะคะมีโปรตั้งแต่ห้าสิบเก้ายันถึงสองเก้าเก้าเต็ม max ผู้ใดอยากจะซื้อของแล้วก็แถมดูดวงเราก็มีโปรนะจ๊ะใครนะคะที่เข้ามาดูแล้วดูจนว่าจบเขียนคอมเมนต์น่ารักขอบคุณหลายๆนะจ๊ะแต่ถ้าใครคอมเมนต์ไม่สุภาพนะคะแม่หมอขออนุญาตบล็อกสถานเดียวไม่พูดอะไรใดๆทั้งสิ้นคือบล็อกนะคะเพราะเราต้องการรับพลังบวกที่ดีเท่านั้นนะคะใครที่ได้มาเจอคลิปนี้ขอให้ทุกคนสุขสมหวังทุกอย่างเลยแม้กระทั่งเงินทองความรักโชคลาภไหลมาเทมาเด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้า